ผู้ชม บิ๊กบิ๊กเลยท่านผู้ชม โอ้ยไซโบ้ครับรุ่นนี้ ตัวที่สองเราครับโอ้โห ไซส์แบบเบ้งๆเลยนะครับ นี่ครับผมตัวที่สองเรา โอ้โห สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ต่อฟิชชิ่งนะครับ วันนี้ มีโอกาสพาท่านผู้ชมมาออกหมายตกปลาสลิดครับวันนี้ สลิด ก็ เวลานี้ก็เที่ยงวันแล้วครับออกมาสายๆครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับวันนี้ ไม่รู้จะไปไหนก็ ออกมาตกปลาสลิดครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับเป็นวันอาทิตย์ที่ยี่สิบสอง กันยายนนะครับพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดอ่า ก็ ชุดที่เราจะใช้ตกวันนี้ก็เหมือนเดิมครับก็จะเป็น คันชิงหลิวครับ คันชิงหลิวเนี่ย ระยะ สามจุดหก หรือว่าสามเมตรหกสิบนะครับเนี่ย คันชิงหลิว โอเคครับ ส่วนเหยื่อของเราวันนี้ เหมือนเดิมครับเป็นมันหมูครับ มันหมูชิ้นนะครับ ก็ ชุดตกก็ตัวเบ็ดจะจะเป็นเล็กๆทุ่นตกกุ้งครับที่ใช้วันนี้ โอเคครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามา ดูสภาพหมายกันก่อนครับ สภาพหมายของเรา น่าจะมีตัวขึ้นอยู่แล้วครับ โอเคครับเดี๋ยวไปประกอบชุด ตกแล้วก็ไปเริ่มกันเลยครับ โอเคครับผมเราก็มาดูชุดที่เราจะใช้ตกกันวันนี้เนี่ยครับ ก็จะเป็นมันหมูประมาณนี้ครับ เกี่ยวมันหมู เนี่ยครับทุ่นก็เป็นทุ่นตกกุ้งนะครับผม ปลาขึ้นตัวนะครับ ไปครับไปตามลุ้นกันครับผม นี่ครับผมตัวแรก ตัวแรกของเราครับผลิต แต้มแรกมาแล้วครับ โอ้ แป๊บนึงครับ นี่ครับผมแต้มแรกของเราครับโอ้โห ก็ถือว่าไซส์ดีอยู่นะครับแต้มแรกของเรา ผลิต สวยๆเลยครับ ไปต่อครับผม ผมดูแต้มที่สองครับ แล้วครับ ตัวที่สองเราครับ โอ้โห สายแบบเบ้งๆเลยนะครับ นี่ครับผมตัวที่สองเรา โอ้โห หมายนี้ค่อนข้างเขี้ยวครับปลา ขึ้นปากเลยครับ แต่ไม่ยอมไม่ค่อยกินเหยื่อครับ ก็เลยไม่ค่อยได้ถ่ายให้ดูครับ ดูแต้มที่สี่ของเราครับ ไซส์สวยเลยนะครับเนี่ย ไม่ได้ถ่ายไว้ครับ ตึงๆมือเลยครับ ไม่ได้ถ่ายตอนวัดให้ดูนะครับ ต่อครับผม ดูมันขึ้นปากเลยครับ มันจะปากใหญ่ๆ ท่านผู้ชม บิ๊กบิ๊กเลยท่านผู้ชม โอ้ยไซโบครับรุ่นนี้ หลุดไปหนึ่งตัวครับตอนแรกหย่อน โอ้โห อันนี้เป็นหมายที่สองเราครับ ที่ย้ายมา ตื้อกว่าจะกินครับ ลอยปากแต่ไม่ยอมกินเหยื่อครับผม ไป ต่อไปครับต่อไป อีกหนึ่งแต้มแล้วครับ ยอดเลยครับไซส์ปลาดู ดูไซส์ปลาครับ เต็มมือครับตัวนี้ โบโบเลยครับ มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว มาอีกแล้วอันนี้ไม่ใหญ่อันนี้ไม่ใหญ่ แต่ขึ้นปากมีแต่ปากใหญ่ๆนะครับ ไซส์สวยๆเลยครับ อือหือไม่แต้มไม่แต้ม ไม่แต้ม ไม่แต้ม สวยๆเลย อีกหนึ่งแต้มสวยๆเลยนะครับผม อีกหนึ่งแต้ม ไปต่อเลยครับผม ไหมไหม ไหม แล้วครับผมเราก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วครับ วันนี้กับการตกสลิดของเราครับ ก็ มืดฟ้าครึ้มฝนทั้งวันเลยครับ อากาศไม่เปิดเลย มาดูผลงานของเราวันนี้ว่าจะได้สักกี่แต้มครับ บางช็อตบางช่วงผมอาจจะไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ เพราะว่ามัน ปลาเคี่ยวมากเลยนะครับ ไม่ค่อยไม่ยอมกินเหยื่อครับ ขึ้นลอยปากอยู่ แต่ไม่ยอมกินเหยื่อ เทน้ำแป๊บ โอเค ตกยากนะครับ ตกสลิด ใครว่าตกง่ายไม่ใช่นะครับ อืม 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 นี่ครับ ดูไซปลา ดูไซปลาครับ ใหญ่มากเลยครับ โอเคครับผมเนี่ยครับ ผลงานของเราวันนี้ ก็ ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ อุ้ยกระโดดออกอีกแล้ว เนี่ยครับ ก็ ไม่รู้ ไม่รู้กี่แต้มครับ แต่มีแต่ไซส์โบโบ้ทั้งนั้นเลยครับ น่าจะเกือบสิบกว่าแต้มอยู่ครับ นี่ไซส์โบโบ้ทั้งนั้นเลย มีปลาหมอ ตัวใหญ่ตัวหนึ่งครับ ทั้งหมด เก้าแต้มครับวันนี้ ผลงานวันนี้ ปลาเคี่ยวครับ แต่ไซส์โบโบทั้งนั้นทั้งนั้นเลย ปลากินยากครับวันนี้ ปลาเคี่ยวอากาศไม่เปิด ส่งงานครับผม โอเคครับ ยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องต่อ Fishing ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ